สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยกันต่อครับในการที่จะไปเล่นวอลเลย์บอลลีกต่างประเทศ คราวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของทางวอลเลย์บอลสาวไทย 3 คนนี้ครับเพียวยูฟ่าแล้วก็ไก่เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งเดินทาง อย่างที่ทราบนะครับว่าทางสโมสร Aranmare เนี่ยได้มาเล่นรายการทางซีเล็กประชาชนกซึ่งก็ได้อันดับ 2 ไป แล้วก็ ในการแข่งขันเนี่ยหลายคน <laughs> หลายคนก็เชียร์ Aranmare เยอะนะครับก็เชียร์มวยรองแล้วก็ Aranmare ก็สามารถแย่งได้เซตหนึ่งซึ่ง มันแสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับว่า Aranmare มีแนวโน้มมีสัญญาณในทางที่ดีมากขึ้นหลังจากที่ทางยูฟ่าแล้วก็ไก่เข้าไปเสริมในการแข่งขันนะครับคือยูฟ่าเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นตัวหลักให้ทาง Aranmare อยู่แล้วนะครับลงโดยส่วนใหญ่แต่ว่าก็มีบางช่วงที่ก็มีการวนผู้เล่น คือเราเห็นว่าบางนัดเนี่ยยูฟ่าก็เล่นไม่ออกเพราะว่าเมื่อเล่นไปได้นานๆจำนวนนัดมันเยอะนะครับเล่นติดต่อกันเนี่ยมันก็มีล้ามีอะไรต่างๆพอศักยภาพการเล่น drop ไปก็ต้องไปพักให้ร่างกายมันดีขึ้นแต่ว่าไก่เนี่ยก็ถือว่าเข้าไปเสริมมิติในเกมรุกของทาง Aranmare มากขึ้นถ้าใครจำได้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ย Aranmare แทบจะไม่ได้เล่นบอลเร็วเลยจะมีหัวเสาแล้วก็มีบอลโครงสร้างนะครับ มีหลังบ้างอะไรบ้าง MB บุกบ้างเป็นระยะคราวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวเพราะว่าทำให้มีมิติเกมรุกที่มากขึ้นแล้วตอนนี้ช่วงนี้นี่ไก่ดูมีความมั่นใจนะครับมี passion เพราะว่า ไหลหลังของไก่เนี่ยตบได้จมมากขึ้นด้วยแล้วพละกำลังเนี่ยดูดีขึ้นขณะที่ตัวหลักของทีมชาติไทยเลยอย่างเพียวอัชราพรคงยศเนี่ยหลายคนให้กำลังใจนะครับเพราะมีช่วงที่เล่นได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าไป Aranmare เนี่ยก็น่าจะทำให้ทีมดูน่ากลัวขึ้น เมื่อวานก็ทั้ง3คนครับออกเดินทางกันเราก็มาดูของเพียวสักนิดนึงก็มี FC ค่อนข้างเยอะด้วยความที่เพียวเนี่ยดังมานานเลยนะครับขึ้นมาแล้วก็เล่นกับทางรุ่นแรกรุ่น7เซียนด้วยตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจนะครับเพราะเพียวเนี่ยก็อายุเยอะแล้วอาจจะมีช่วง drop หรือว่าอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าหลังการแข่งขัน VNL เนี่ยเธอก็ฟอร์มเริ่มกลับมาอาจจะมีตีได้บ้างไม่ได้บ้างในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับก็ ได้แหละด้วยปัจจัยอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเธอสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าเอาตามอายุแล้วนะครับก็น่าจะเริ่มเป็นตัวสำรองมากขึ้นในระดับทีมชาติอันนี้ผมมองงี้เพราะว่าถ้าเทียบตอนที่รุ่น2อย่างบุ๋มบิ๋มหรือว่าเพียวขึ้นมานะครับทางเจ็ดเซียนก็มีเป็นตัวสำรองบ้างมีสลับกันลงนะครับก็ขึ้นอยู่ว่า ก็ต้องดูตามแทคติกของโค้ชว่าจะเอาใครลงจังหวะไหนตอนนี้เพียวก็ต้องปรับบทบาทสักนิดนึงว่าต้องคอยช่วยคอยสอนคอยกระตุ้นทีมอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเรื่องของในทีมชาติแต่ว่าเรื่องของสโมสรก็ นั่นแหละถ้าทำได้ดีก็เชื่อก็คือดีนะครับเป็นตัวเป็นอะไรที่ดีกับตัวน้องเองน่าจะช่วยทีม Aranmare ได้เยอะความหนักเนี่ยอาจจะดูน้อยลงแต่ถ้าเกิดว่าเธอมีความมั่นใจมันก็ต้องส่งผลกับทีมชาติแน่นอน ใบเตยก็มาเชียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวใบเตยก็คง <laughs> ใกล้เดินทางแล้วเหมือนกัน ใบเตยเขาก็สนิทกับยูฟ่าด้วยนะครับเรียกว่าตัวแทบจะติดกันเลยทีเดียวก่อนหน้านี้นี่ก็ไปส่งน้อง ปีที่แล้วที่ยูฟ่าเดินทางใบเตยก็มาส่งเช่นกัน นะครับ <laughs> ส่งกันครบนะครับใบเตยก็ ถ่ายรูปกับไก่ด้วยมี FC ประกอบอยู่ข้างหลังไม่แน่ใจว่า FC หรือว่าคนรู้ เพื่อนสนิทหรือเป็น คนรู้จักของทางไก่หรือไม่ ก็อาจจะเป็นญาติญาติก็ได้นะครับ ทั้ง3คนก็มี FC มาถ่ายด้วยนะครับ ก็มาให้ดูนิดนึงแต่ว่าของเพียวเนี่ยด้วยความที่สะสมชื่อเสียงมาเยอะก็จะมีเยอะนิดนึง ยังไงก็ตามนะครับอย่างที่ผมบอกว่าหลายคนก็คงเห็นแล้วล่ะจากรายการ Select ประชาชนกว่านักกีฬาดาวรุ่งของเราเนี่ยอาจจะเห็นมีแววได้เป็นบางคนเพียงแต่ว่าจะมาทดแทนได้เยอะแยะในหลายๆตำแหน่งที่หลายคนมองว่าโอ๊ยคนนู้นเล่นไม่ได้คนนี้เล่นไม่ได้มันก็กระไรอยู่มันไม่ใช่นะครับและไม่รู้ระยะยาวเล่นในแต่หลายๆนัดจะเป็นไง ยังไงซะก็มีตัวเลือกเยอะๆดีกว่ามีตัวเลือกน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเรามองว่าคนนั้นคนนั้นคนนี้ไม่ดีอย่าเอามาติดเนี่ยมันยิ่งหายพูดดูง่ายๆอย่างกรณีวิภาวีสีทองแล้วก็ศศิประพรจันทวิสูตรนะครับถ้าเกิดว่าบอกให้พักเลยให้พักเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราทางทีมงานให้พักจริงๆเนี่ยมันจะไม่เหลือนะครับเหมือนประมาณว่า ปิดโอกาสไปเลยทั้งวิภาวีแล้วก็ทางศศิประพรหายไปเลยเนี่ยตัวเลือกมันก็ยิ่งน้อยลงเราไม่ได้มีเยอะนะครับก็ ทางทีมงานทีมโค้ชเนี่ยเขาให้โอกาสนักกีฬาอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ดีก็ให้โอกาสแล้วก็ดูผลงานจากนั้นก็พยายามกระตุ้นเพราะว่านักกีฬาทุกคนที่ติดทีมชาติที่อยู่ในรายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยที่บางคนมองว่าไม่ดีไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นไม่ได้นะครับเขามีศักยภาพแต่อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจหรือว่าอะไรต่างๆดังนั้น การมีตัวเลือกเยอะๆให้กำลังใจนักกีฬาเนี่ยจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมันดีกว่าอยู่แล้วเกิดว่าในปีใดปีหนึ่งเนี่ยตัวจริงบาดเจ็บหายกันหมดเลยเนี่ยโอ้โหแล้วเราต้องมาเลือกตัวที่เล่นในไทยแลนด์ลีกหรืออะไรเงี้ยมันตัวเลือกก็ยิ่งน้อยก็นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นการเล่นต่างประเทศหรือการเล่นในไทยแลนด์ลีกเนี่ยถ้านักกีฬาได้รับกำลังใจนักกีฬาก็สามารถฉายแววได้โดยเฉพาะอย่างตอนนี้ในไทยแลนด์ลีกก็มีดาวรุ่งที่กำลังขึ้นมาก็น่าสนใจด้วย คราวนี้เรามาดูรายชื่อของ Aranmare สักนิดนึงผมมองว่าปีนี้น่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแต่ว่าอันดับจะขยับหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า กลายเป็นว่าปีนี้กุมมาแบงก์ก็ด้วยชื่อนะครับทีมธนาคารเลยเนี่ยโอ้โหเสริมตัวน่ากลัวกว่าทาง Aranmare ซะอีก คือถ้าพูดถึง local ต่อ local เนี่ยผมมองว่า Aranmare น่าจะดูดีกว่านะครับเพราะเล่นเป็นระบบคล้ายๆโอกายาม่า C9 แต่ว่าเหลื่อมต่ำกว่าหน่อยนึงและปีนี้ได้ สาวไทย3คนเลยก็คงใส่สล็อตต่างชาติ2ใส่สล็อตโควต้าเอเชีย1นะครับผมบังเอิญกุมมาแบงค์ปีนี้ไม่รู้ว่า อะไรนะครับ คือเขามีงบกันทุกทีมแหละ เพียงแต่ว่าจะเลือกซื้อหรือว่าอะไรยังไงเรื่องของความคิดเห็นของทางชุมชนหรืออะไรอย่างนี้ด้วย ถ้าแฟนวอลเลย์บอลโอเคเขาก็โอเค จัดหนักมากๆนะครับกลุ่มม้าเนี่ยทั้งเจินทิทานทุย ทั้งนัสยาดิมิโทวาแล้วก็รูซังกี้เอาตามนี้ถ้าจะมองว่าทีมไหนจะยกศักยภาพได้ดีกว่ากันเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งได้เลยนะครับ ทางเพียวกับโรซังกี้ยังไงซะก็ต้องเป็นโรซังกี้ดิมิโทวากับไก่เนี่ยก็ต้องเป็นดิมิโทวา <laughs> เจนที่ทันทุยนี่เล่นบีหลังนะครับเราใช้หัวเสาคือรวมๆแล้วยังไงซะ ทางกลุ่มมะก็ดีกว่า ก็นั่นแหละครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่มีตกชั้นนะขึ้นอยู่กับว่าใครอยู่ในเกณฑ์หรือว่าอะไร ถ้าเกิดว่าใครทำตกเกณฑ์ ถ้าใครทำตกเกณฑ์ก็หลุดไปนะครับ ก็อาจจะมีทีมใหม่เข้ามา หลายคนบอกว่าอุ้ยทางของ Aranmare เนี่ยเสี่ยงที่จะตกชั้นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ใครจะหลุดหรืออะไรอย่างปีที่แล้วก็ไม่มีทีมไหนตกชั้นปีนี้นะครับ ดังนั้นถ้า ทางเขาทาง SV League เนี่ย มีหลักปฏิบัติระเบียบการว่าให้มีเห็นว่ามีการให้ขยายสนามให้ใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยถ้าทำไม่ได้ตามนั้น ก็ต้องให้ทีมที่พร้อมกว่าจากลีกวะจาก V League หรืออะไรเงี้ยขยับเข้ามา แต่ถ้า Aranmare พร้อมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเขาก็อาจจะอนุโลมให้สักปีนึงอะไรอย่างนี้ ดังนั้นการันตีได้ว่า Aranmare ฟอร์มน่าจะดีขึ้น <laughs> ฟอร์มดีขึ้นแน่แต่ว่าอันดับจะต่ำลงหรือเปล่า ก็ต้องดูตอนที่วัดกับทางกุมมะหรือเจอกับทีมอื่นนะครับ เพราะว่า อย่างคุรุเบะกลุ่มล่างๆนะครับคุรุเบะPFU ปีนี้ก็ไม่ได้เสริมอะไรมากนะครับ แล้วก็ทีมอื่นๆเนี่ยต้องดูว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ